สวัสดีครับ วันนี้รีวิวหลังชมรอบสื่อจบธี่หยดสามนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่ามันเป็นมหากาพย์ที่มันมากๆ และมันน่าจะเป็นปฐมบทที่น่าจะจบแล้วล่ะ แต่ช่วง end credit ผมอยากจะบอกไม่อยากไม่อยากจะพูดอะไรนะ แต่ช่วง end credit อ่ะมีลุ้นลุ้นมากเลย ต้องไปดูเอง แต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องเรื่องภาคนี้ต่างจากภาคหนึ่งภาคสองโดยสิ้นเชิง และเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะด้วยความที่มันโหดระดับเรื่องนี้นสิบแปดนะ ผมอยากจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ได้เอาใจช่วยตัวละครมากเท่าหนึ่งสองนะ เพราะว่าด้วยความที่สามอ่ะมันดูทุกคนมันดูโหด โหดยันแบบทุกคนอ่ะโหด โดยเราก็ไม่ค่อยได้เอาใจช่วยตัวละครหรอก แต่มันก็มีฉากแอคชั่นที่มันมัน ผมอยากจะบอกว่าการแอคชั่นในภาคเนี้ยคือมันไม่ได้มันตลอดนะ คือมันเหมือนแบบเหมือนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเริ่ม คือเราก็อยากให้มันแบบว่ามันมันมันกว่าเดิม ให้มันแบบว่าให้มันมันต่อไปเรื่อยๆ แต่มันก็แบบหยุดบ้างหยุดบ้างอะไรบ้าง แต่แต่ผมว่าช่วงท้ายช่วงประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยมันจัดมันแบบโคตรๆเลยนะครับผม และเอาใจช่วยแต่ละคนว่าพี่หยาดท้องอะไรอย่างเงี้ย คือมัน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 ในช่วงท้ายมากกว่า ผมเลยรู้สึกว่าถ้าทั้งเรื่องอ่ะ ถ้าทั้งเรื่องผมให้เจ็ด แต่ช่วงท้ายสิบห้านาทียี่สิบนาทีสุดท้ายคือมันมันจัดๆนะผม แล้วก็เราก็ได้มารู้ว่าไอ้ต้าโหยเนี่ยก็คืออีผีชุดดำเนี่ย มันทำไมมันถึงกลับทำไมมันถึงมามาคือเขาเขาเฉลยหมดเลยนะว่าทั้งภาคหนึ่งภาคสองอ่ะมันเกิดต้นมาจากเรื่องนี้แหละนะ มันมันต้นเรื่องแล้วแล้วก็จะมีแม่หมอมาแวอีกที่เป็นคนที่เป็นเหมือนแม่มดพิธีกรรมอีกนะ เรื่องนี้ก็ถือว่ามันเฉลยทุกอย่างเลยนะ ก็ดูว่าเป็นปฐมบทที่มันใช้ได้นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยไม่ได้ชอบโดยการเดินการดำเนินเรื่องทั้งเรื่องมันดูไม่ค่อยน่าติดตามเท่าไหร่ มันดูแบบชวนชวนที่จะแบบว่าอยากจะไปเหมือนกันแต่ก็ไม่อยากไปเพราะว่ามันเป็นจักรวาลธี่หยดแล้วเราตามมาตลอดเราก็เลยรู้สึกชอบมากเลยนะครับผมเราก็ไม่ได้อยากจะลุกไปหรอกเพราะว่าเราสนุกกับเรื่องมันนะนะครับผมถ้าเนื้อเรื่องตามเรื่องอ่ะผมให้เจ็ดนะแต่ถ้าช่วงสุดท้ายอ่ะผมให้แบบมันมันจัดๆเลยนะแล้วก็ผีมันก็ดูโหดเรื่องเรื่องนี้ผีเยอะมันมีทั้งผีโป่งข้างผีผีเยอะมากเรื่องนี้มีผีผีอะไรอีกไปดูเอาเองแต่แต่มีผีโป่งข้างแล้วก็จะมีตัวละครของยาขินอีกนะยาขินกับกองมูอีกที่มาช่วยกันในเข้าไปในบ่อสนดเบี่ยงโอเคสองนาทีแล้วนะเดี๋ยวไปพูดคลิปเต็มเลยดีกว่าบ๊ายบายอันนี้รีวิวสั้นไว้นะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ